สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำซองจินอูนะครับผมร่าง Godly นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็อัปเดตเข้ามาเนี่ยอัปเดตนี้เป็นของ Solo Leveling นะครับเราสามารถ Evo ซองจินอูได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งแต่ซองร่างแรกเลยนะครับว่าหายังไงแล้วก็เดี๋ยวจนแบบ เกือบเสร็จอะทุกคนทุกคนดูคลิปนี้น่าจะทำได้โอเคป่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวมาหาซองจินอูร่างแรกก่อนทุกคนเนี่ย warp ไปที่ raid นะครับทุกคนเราก็ต้องมาเล่น raid ฝั่งนี้นะครับนะซองจินอูร่างแรกเนี่ยจะอยู่ที่ Hell City นะครับนะแนะนำว่าให้เล่นที่ Act 6นะครับทุกคนนะก็จะมีโอกาส drop ซองจินอูอยู่ที่ 2.5% นะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ย Wolf Slayer เนี่ยก็จะเป็นของ Evo ด้วยนะครับทุกคนนี่2อย่างนี้นะครับเป็นของที่เราต้องการนะครับทุกคนนะโอเคทีนี้นะครับเมื่อเราได้ซองจินอูร่างแรกมาแล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเลยนะครับทุกคนนะร่างแรกนะครับนี่พี่มีอยู่2ตัวพี่จะกด Evo ให้ดูเลยนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับนี่ร่างแรกเนี่ยมันจะใช้ของประมาณนี้พอเรา Evo ขึ้นไปนะครับมันจะเป็นร่างบัตรลัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ Evo ให้ดูเลยนะ นี่นะครับร่างบัตรลัดนะ blessing อย่างสวยนะร่างบัตรลัดอยู่ไหนทุกคนรู้สึกว่าร่างบัตรลัดเนี่ยมันจะมี blessing ไว้ทุกคนพี่ชอบมากเลยนี่ blessing ของร่างบัตรลัดนะครับทุกคนนะแต่ว่าร่าง Winter ไม่มีนะทุกคนนะโอเคทีนี้เนี่ยครับเมื่อเราเป็นร่างบัตรลัดแล้วนะครับเราก็ต้อง Evo อีกขั้นหนึ่งเว้ยทุกคนนี่นะครับมันก็จะใช้อะไรบ้างนะครับทุกคนนะก็จะใช้ตัวในส่วนของ i r g r i d นะครับแล้วก็
DC Shop ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender มีให้เลือกมากมาย และ Anime Vanguard มีบริการรับกด game pass rate ถูกทั้ง 3 map ไม่เชื่อลองเข้าไปดู บริการรับเติม Robux แท้ rate ดี มีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ไอออนนั่นเองนะครับหรือว่า Shadow Tanker นะครับทุกคนนะของเนี่ยมีประมาณนี้ไอ Shadow Essence นะครับทุกคนสามารถซื้อที่ Raid Shop ได้เลยนะครับนี่นะครับนี่ Shadow Essence อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคไหม
ทีนี้นะครับไอ้2ตัวนี้ล่ะคือยังไงนะครับทุกคนก็คือตัวเมื่อกี้ใช่ปะที่เป็นEVO เนี่ยก็จะมีตัวในส่วนของ e g r i d นะครับนะ Shadow Commander นะครับแล้วก็ตัว Shadow Tanker ก็คือ Ion นั่นเองนะครับ2ตัวนี้นะครับต้องหาตัวมันก่อนนะครับร่างธรรมดานะเริ่มที่ e g r i d นะครับตัวจะเป็นแบบนี้ชื่อว่า Crimson นะทุกคนนี่อันนี้ก็คือ e g r i d นะครับนะ Crimson Commander นะครับทุกคนก็ไปสุ่มจากตู้ 1 หรือว่าตู้2เนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะครับก็รอมันเข้าตู้แล้วก็สุ่มแล้วก็ EVO นะของที่ใช้เนี่ยมีประมาณนี้นะอันนี้ก็ไปซื้อจาก raid ที่พี่บอกเมื่อตะกี้นะครับนะก็ EVO มันก็จะกลายเป็น Shadow Commander นั่นเองนะครับส่วน Ion นะครับทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของร่าง High Class นะครับก็คือตัวนี้ ก็คือ High Class Tanker ตัวนี้นะครับก็ไปสุ่มมานะอยู่ในตู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ EVO นะครับมันก็จะกลายเป็น Tanker นะครับก็คือ Ion นั่นเองนะครับทุกคนก็คือในอนิเมะนะครับมันจะชื่อว่า Ion นะครับทุกคนนะก็คือซองจินอูเนี่ยตั้งชื่อให้มันว่าเป็น Ion นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ Shadow Essence นะครับทำเหมือนเดิมไปซื้อที่ raid ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ EVO ขึ้นไปใช่ปะทุกคนมันก็จะกลายเป็นร่างในส่วนของ Winter นั่นเองนะครับนี่นะครับนี่ก็จะ EVO ขึ้นมาก็จะกลายเป็นร่างนี้นะครับร่างนี้เห็นปะมันไม่มี Blessing นะแต่ว่าร่างบัตรลัดเนี่ยที่พี่ใส่อยู่เนี่ยคือมี Blessing เว้ยทุกคนโอเคทีนี้นะครับก็เมื่อเราเป็นร่าง Winter แล้วนะครับเราก็จะสามารถ EVO ขึ้น Godly ได้แล้วนะครับก็คือของที่ใช้เนี่ยก็คือประมาณนี้นั่นเองทีนี้นะครับ quest Godly นะครับทุกคนให้กดไปที่ quest นะครับแล้วก็กดมาที่ตอนแรกไม่ใช่หน้านี้นะทุกคนก็กดมาที่ตรงในส่วนของ Parliament ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็กด Godly Trail นะครับทุกคนนะปุ๊บแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย1ทีนะก็จะเป็นซังจินอูนะครับ Shadow King นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ได้ทำ quest เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมก็มาเริ่มที่ quest แรกกันเลยนะครับนะ Essence Stone นะครับ Rank S นะครับก็คือ Off b e n ก็คือการ drop นะครับก็คือให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนเข้าไปเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็ drop ในส่วนของ stone เนี่ยที่เป็น S นะครับออกมาประมาณนี้ก็คือ Essence Stone เห็นปะก็คือของพี่เนี่ยเลือก buff เนี่ยทั้งหมด3 buff นะครับโอกาส drop Essence Stone นะครับจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 4.1% นะครับแล้วก็ unit เนี่ย 0.5 นะก็คือพี่เลือกแบบนี้นะเผื่อใครจะเลือกตามพี่ก็ได้แล้วกันนะพี่เลือกประมาณนี้นะครับถ้าเลือกทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปนะทุกคนโอเคไหมแล้วก็หน้าตาของ Essence Stone เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นเปล่าเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ rank D นะครับ C B แล้วก็ A แล้วก็ S นะครับก็คือพวกนี้เนี่ยจะเป็นของที่เราเอามาขายได้นั่นเองพอเราเอามาขายนะครับทุกคนก็มาขายกับตัวประธานนะนี่ท่านประธานนะกดไปที่ Sell Essence Stone นะครับนี่ก็พี่จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย48 อันนะครับถ้าพี่ขายเนี่ยพี่จะได้344 ล้านนะครับก็คือเงินตรงนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้ทุกคนมองเห็นภาพแล้วใช่ปะถ้าเรา drop มา 10 อันก็จะปลด quest ตรงเมื่อกี้นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ quest นี้คืออะไรนะ Find 3 Fragment of Light นะครับ Around the World นะครับ quest นี้นะครับตอนที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยนะเข้าไปเล่นในดันนะทุกคนนะมันจะมีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่เปิดรูปภาพให้ดูนะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นแสงๆแบบนี้ปะเนี่ยมันจะ drop นะครับนะมันจะเกิดทุกตาที่เราเข้าไปเล่นนะก็คือถ้าเราเข้าไปเล่น3เกมนะให้เราเดินหาแสงสีเหลืองๆแบบนี้นะดูที่เมาส์พี่นะแสงสีเหลืองๆแบบนี้นะครับแล้วเดินเข้าไปกด E นะครับทำการเก็บนะครับทุกคนแค่นั้นแหละ quest นี้ก็จะปลดเรียบร้อยนะนี่ง่ายๆนะ2 quest นี้ง่ายๆนะทุกคนแล้วก็ อันนี้คืออะไรนะครับนะ300ล้าน Monarch Token นะครับก็คือให้เราเนี่ยมาขายนะ ให้เรามีเงินตรงเนี้ย300ล้านนะทุกคนก็คือเรา sell เนี่ย Ancient Stone เนี่ยพี่มี rank E อยู่ใช่ไหมไอพี่มี rank A ใช่ปะพี่ก็กดขายได้428ล้าน พี่กดขายปึ้งไปแบบเนี้ยไอ quest เมื่อกี้พี่ก็จะผ่านเลยนะ quest นี้พี่ก็จะผ่านเลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ Dark Essence นะครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ไปเล่นธาตุนะ Elemental ธาตุมืดนะครับนะไปเล่นตรงนี้ อันนี้ทุกคนน่าจะต้องรู้นะ อันนี้นะเออถ้าเกิดใครใครเล่นเกมนี้มาสักพักแล้วต้องรู้นะทุกคนนะเผื่อใครไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ทุกคนว้าไปที่ story นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นี่นะนี่ในส่วนของ Elemental Cavern ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ให้เราเล่นตรงนี้นะครับ ระดับอะไรก็ได้นะเนี่ย แล้วให้เรา drop ตรงนี้นะครับ ครบ 300 นะ แนะนำว่าเล่นระดับ Purgatory นะครับ 10 เกมนะ ก็ได้แล้วนะครับนะ300 อันประมาณนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้ จากนั้นครับเดี๋ยว warp กลับไปที่ raid ใหม่โอเค ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ quest ต่อไปนั่นคืออะไรนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ซงจินอูนะครับร่าง Winter นะครับ แล้วก็ทำการเก็บ soul ก็คือเก็บดวงวิญญาณนะครับ หรือว่าใช้ skill สกัดเงานะครับเอริสนั่นเองนะครับ ทุกคนนะก็คือสกัดเงานะครับ วิญญาณให้ครบ 1,000 นะครับ ทุกคนประมาณนี้เลย ก็คือใช้ซงจินอูนะครับ ตัวนี้ตัวไหนวะนี่นะครับร่างนี้นะ แล้วก็เข้าไปกด skill นะครับ จนกว่าจะเก็บเงาเนี่ยครบ 1,000 นะครับ ทุกคนนะ แล้วก็เราก็จะได้อันนี้ไปด้วยนะครับ ในการที่เราเก็บเงา หรือว่าเอาการที่เราเอาซงจินอูร่าง Winter ไปเล่นเนี่ย ก็เก็บ kill ให้ครบ 10,000 kill นะครับ เราก็จะผ่าน2 quest นี้พร้อมกันนะ2 quest เนี้ยมันจะปลดพร้อมกันนะครับ ทุกคน แล้วก็ clear any rank gate 20 ครั้งนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ ทุกคนนะ ก็ให้เรามาซื้อประตูตรงนี้นะ ถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะได้ rank E นะครับทุกคน แล้วก็เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะถึง rank อันนี้เลยนะ rank S หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ มันจะมีถึง rank ที่เป็นประตูสีแดงเนี่ยพี่เปิดให้ดูนะให้เราเล่นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่อยากปลด quest เนี่ย พี่แนะนำว่าเล่น rank E ก็พอนะ เกรด E นะทุกคนนี่เล่นเกรด E เนี่ยมันจะง่ายนะทุกคนเกรด E แต่ว่าตรงเนี้ยมันเขียน tier 1มันไม่ได้เขียน E นะที่จริงมันควรจะเขียนตรงเนี้ยจาก rank มันน่าจะเขียนคำว่า rank E นะแล้วมันจะมี tier 4มันจะมีถึง tier 6เลยนะครับทุกคน ถ้าเราเข้าไปเล่นเนี่ยไอของที่จะได้ก็จะเป็นพวก spirit shard อะไรแบบนี้นะ ก็เล่นตรงเนี้ย20 เกม แนะนำว่าเล่นอันหนึ่งอ่ะเล่น tier 1อ่ะ20 เกมนะครับ ก็ประมาณนี้ quest นี้ก็ปลดแล้ว แล้วก็ complete นะครับนะ complete ดันนะครับ dungeon 15 เกมก็คือให้เราเล่น dungeon ตรงนี้ให้ชนะ 15 เกมนะ ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องเลือกอย่างน้อย 2 อันขึ้นไปนะเออถ้าเกิดเราไม่เลือกมันจะเล่นไม่ได้นะครับทุกคนนะ ถ้าเราเล่นครบ 15 เกมแล้วก็คือจบแค่นั้นนะครับทุกคนเป็นไง quest ง่ายไหมใครฟังไม่ทันนะครับ ย้อนคลิปดูนะครับทุกคนโอเคไหมทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะกดรับ quest ให้ดูเลยนะว่าเราจะได้อะไรมานะปับปับปับรับไปเลยนะทุกคน รับไปเลย รับไปเลย รับไปเลยนะครับนะนี่เราก็จะได้เป็นนี่ Shadow Orb นะครับเดี๋ยวพี่ขอแคปภาพไว้หน่อยละกันนะว่าพี่ได้แล้วนะครับทุกคน Shadow Orb ป้าบนะครับ ทุกคนนะน่าจะอยู่ในช่องของไอเทมหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอไปดูนะShadow Orb หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพิมพ์หาได้ไหม Shadow Orb นี่เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ ทุกคนนี่ Shadow Orb เดี๋ยวพี่ print screen ก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เอากดถ่ายรูปไม่ติดอ่ะทุกคน ถ่ายรูปติดแล้วโอเคอ่ะ Shadow Orb นะครับ แล้วเราก็กด use นะครับ มันสามารถกดใช้งานได้นะทุกคน เมื่อเรากดใช้งานนะครับ มันจะให้เราเอาตัวพวกนี้มาสังเวยนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่เราต้องเอาตัวพวกนี้มาสังเวยนะ เนี่ยพี่ทำแล้วนะ เนี่ยอันนี้พี่ทำแล้วเห็นปะอันนี้พี่ทำแล้วนะ ถ้าพี่กดไปแล้วมันเลือกได้เนี่ยพี่ทำแล้วเห็นปะพี่มีทุกตัวเห็นปะก็คือเงาอุ้ย buff อวตารเออไม่ได้ไม่ได้ buff อวตารไม่ได้ เดี๋ยวนะเกือบไปแล้วนะ เนี่ยนะเราต้องสังเวยตัวพวกนี้นะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้หายังไงสามตัวเนี้ยหายังไงนะสามตัวนี้หายังไงนะ ส่วน 2 ตัวเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ปะเพราะว่าต้นคลิปเราพูดไปแล้วว่าหายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อนชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ พี่ขอ evo high class ก่อน นี่พี่ต้อง evo เพิ่ม 1 ตัวนะ ไม่งั้นเดี๋ยว buff อวตารพี่หายนะครับ ทุกคนนี่ evo เพิ่ม 1 ตัวนะ แล้วก็กดไปที่ในส่วนของไอเทมใหม่นะครับ ทุกคนนะ Shadow Orb อยู่ไหน นี่ ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยน โอ้โห ต้องใส่ใหม่นี่ เลือกตัวนี้นะครับ ทุกคนเห็นป่ะประมาณนี้ แล้วก็เลือกใหม่ปึ๊บแบบนี้แบบนี้ปึ๊บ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 แบบนี้นะครับเบลูนะ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแอสบอลนะครับนะ น่าจะเป็นราชาเงานะไอตัวคนนี้นะเป็นแอสบอลเป็นเบลูนะ ที่อยู่เกาะเชจูนะบอสเกาะเชจูนะโคตรตึงนะตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นทัสนะเอออันนี้น่าจะเป็นทัสน่าจะเจอในดัน rank A หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วอันนี้นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ยังไม่ได้ถ้าเรากดตรงนี้ตัวเราก็จะหายนะถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่แคปภาพแล้วพี่กดให้ดูดีกว่านะพี่ขอแคปภาพก่อนดีกว่าอันนี้ทำกันแบบ real ๆเลยนะทุกคน โอเคปั๊บไปนะครับ ทุกคนนะเรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะแล้วพี่ได้อะไรมาวะทุกคนพี่จะได้มาอ๋อมันถามด้วย มันให้เรา confirm ด้วยนะพี่ confirm ปรับเรียบร้อยนะครับ แล้วพี่ก็จะได้เป็นของ EVO มานั่นเองนะครับ น่าจะอยู่ในนี้นะหน้าตามันเป็นยังไง GY เดี๋ยวพี่ลองพิมพ์หน่อย G G Y ป่ะ G Y ป่ะทุกคน นี่นะพี่ก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับนะเอาไว้ครับ Helix นะครับนะ Helix of Shadow ป่ะเออตัวนี้เอาไว้เป็นของ craft นะเดี๋ยวนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการหาตัวเมื่อกี้ก่อนแล้วกันนะครับสามตัวเมื่อกี้นะ ที่เป็นราชาเงานะครับนี่นะก็คือ อันนี้คือเบลูนะครับแอนคิงอันนี้น่าจะเป็นราชาเงานี่น่าจะเป็นทัสนะครับทุกคนนะตัวนี้จะหาง่ายสุดนะครับทุกคนก็มันจะบอกอยู่นะครับ อันนี้เล่น 25 เกมนะการันตีนะ อันนี้เล่น 35 เกมการันตีเห็นปะทุกคนที่มันเขียนว่าพริสตี้นะทุกคนพริสตี้หรือไพตี้นะทุกคนดูด้านล่างนะก็คือการเล่นเกมที่เราเล่นเล่นชนะนะต้องเล่นชนะนะก็จะการันตี drop นะตอนแรกพี่คิดว่ามันไม่มีการันตีนะพี่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะประมาณนี้แล้วก็ทุกคนจะถามว่าพี่ใช้ทีมไหนในการเล่นนะครับทุกคนพี่ใช้ทีมที่ขึ้นอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยทีมเนี้ยที่พี่ใช้เล่นนะครับแล้วก็ใช้ AFK ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไล่ดูไปทีละตัวดีกว่าประมาณนี้นะให้ดูว่าใส่ op อะไรบ้างนะครับตัวนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยจริงๆตัวนี้ต้องใส่เป็นเพิ่ม damage 15%ด้วยนะตัวนี้ต้องใส่เพิ่ม damage นะครับทุกคนแล้วก็ skill ต้นไม้เนี่ยก็น่าจะเป็น cri หมดเลยนะตัวนี้ cri นะตัวนี้ cri นะตัวนี้น่าจะเป็น damage นะครับตัวนี้ก็เป็น damage นะครับนะถ้าเกิดว่าเป็น buff กิจพี่เล่นสาย cri อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะ ทีนี้นะครับเราไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับนั่นก็คือการรวมของนั่นเองนะครับนะตอนนี้เราต้อง craft ของนะเพราะว่าตอนเนี้ยเรายัง EVO ไม่ได้นะครับทุกคนพี่ต้อง warp ไปที่ในส่วนของ summon นะครับแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับทุกคนนะก็มาส่วนตรง DY Cover ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้อง craft หลอดนี้มาก่อนนะครับนะพอ craft หลอดอันนี้เสร็จแล้วก็ไปลงอินนะครับนะทุกคนพอลงอินแล้วเนี่ยหลอดนี้มันจะกลายเป็นหลอดสีเหลืองนั่นเองนะเราถึงจะมา craft ตัว Empty Helix ได้นะครับนะนี่ Empty Helix นะแต่ว่าตอนนี้พี่มี Mystic ไม่พอนะครับทุกคนนะตอนนี้มีครบขาดแค่ Mystic นะตอนนี้ใช้ Mystic เนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนนะพอพี่ craft อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะมา craft ตัวนี้ได้แล้วนะครับเห็นปะเพราะว่าอันเนี้ยพี่ได้มาแล้วเห็นปะ Owner 1เห็นปะอันเนี้ยพี่ได้มาแล้วจากที่พี่ sacrifice นะก็คือการเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นการ sacrifice ก็คือการอัญเชิญไม่ใช่ดิการบูชายันอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนการบูชายัน5ตัวเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้พี่ก็ craft มาแล้วก็พี่จะ craft Helix of Shadow ได้พอ craft Helix of Shadow ได้พี่ก็จะ evo ในส่วนของซองจินอูได้นั่นเองนะครับทุกคนงงไหมนี่นะครับนะพี่ก็ขาดแค่นี้แหละแล้วก็ Mystic เนี่ยใช้เยอะเลยน่าจะอีกประมาณ 40-50 อันอ่ะที่พี่ต้องการตอนนี้นะขาดมากๆนะครับ Mystic ขาดหนักมากนะแล้วก็ตัวที่พี่ sacrifice ไปเมื่อกี้หายเลยหรือเปล่าวะน่าจะหายเลยตัวที่เราแบ็คแกะที่เรากด5ตัวเมื่อกี้นะหายไปเลยนะครับนะเนี่ย Shadow เมื่อกี้นะพี่ evo ไปแล้วนะตอนนี้พี่ evo ไม่ได้แล้วเห็นปะพี่ต้องไปซื้ออันนี้มาใหม่แล้วก็ต้องใช้ Mystic Shard เนี่ยยังเยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่กดให้ดูก็ได้ว่ามันใช้ของอะไรบ้างนะนี่นะอันนี้ก็คือราชาเงาใช่ปะ Monarch Domain นะครับราชาเงาแล้วก็จะมีในส่วนของ Ant King นะครับ Ant King หรือว่าเบลุนั่นเองนะนี่เบลุนะครับตัวนี้ ก็ใช้ของประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไอ Ant Wing ตรงนี้นี่ก็อยู่ในตรงประธานโกกุนฮีนะครับตรง raid นะไปซื้อกันได้เลยนะนี่ประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Truck นะ Truck ก็พิมพ์ว่า FL นะทุกคนนะ Truck นี่พี่ได้มาเยอะมากเลยได้มาหลายตัวเลยนะครับทุกคนนะก็ใช้ของประมาณนี้เลยMystic Spirit Shard ตรงนี้ก็รวมๆก็น่าจะเกือบ50อันแล้วนะเฉพาะการ EVO 3ตัวเนี้ยนะทุกคนนะส่วนไอ้2ตัวเมื่อกี้ก็คือไอออนกับอีกริดเนี่ยง่ายนะอันนี้ก็คืออีกริดนะให้ดูทีหนึ่งCI ป่ะ CI CR ป่ะนี่อันนี้คืออีกริดนะ Crimson Commander นะครับส่วนไอออนเนี่ยพิมพ์คำว่า H ก็คือ High Class Tanker นะนี่ก็คือในส่วนของไอออนนั่นเองนะครับทุกคน โอเคโอ้โหคอแห้งเลยพูดยาวคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะตอนนี้พี่ก็เหลือแค่ไปหาMystic Spirit Shard นะถ้า Mystic Spirit Shard พี่ครบก็จบนะครับทุกคนโอเคไหมพี่ก็จะสามารถ EVO ร่าง Godly ของซองจินอูได้นั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่คิดว่าคลิปนี้น่าจะค่อนข้างละเอียดมากๆถ้าใครดูจบเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสวัสดีครับ